ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่ Reacher ได้ทำตามแผนการและสามารถแทรกซึมเข้าไปในบ้านของเบคได้แล้วเพื่อค้นหาตัวเทเรซาแต่ทว่าเขาก็พบว่าตอนนี้ครับเทเรซาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทางพรามวิดีโออย่าง Reacher ซีซั่น สาม ใน อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เมื่อไม่พบตัวเทเรซาดัฟฟี่ก็ถามว่าคุณเห็นอะไรเพิ่มเติมไหม Reacher ก็บอกว่าอาหารที่ตัวเขาเห็นเมื่อเช้าซึ่งมันก็หมายความว่าเทเรซานั้นต้องเคยอยู่ที่นี่และน่าจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากที่นี่ได้ไม่นาน Reacher ก็สันนิษฐานว่าพวกมันน่าจะเอาเธอใส่ไว้ในรถถึงจะแอบดูกล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถเห็นได้แน่ๆและไม่รู้ว่ารถคันไหนพาออกไปดัฟฟี่ก็คิดว่าพวกมันอาจจะพาไปฆ่าแล้วก็ได้ Reacher ก็บอกว่าในนี้ไม่มีเลือดไม่มีร่องรอยการต่อสู้มีแค่เตียงผ้าห่มและฮีเตอร์เท่ากับว่าพวกมันนั้นเลี้ยงเธอเอาไว้ Reacher ก็บอกว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับควินแล้วแล้วก็ไม่ใช่ผลดีแน่ๆและเขาก็รับปากว่าจะหาตัวเทเรซ่าให้เจอก่อนที่ Reacher จะพยายามกลับไปที่ห้องเพื่อไม่ให้ใครสงสัยในระหว่างนั้นเขาก็พบว่าพวกดุ๊กได้ขับรถกลับมาทำให้ Reacher จะต้องหาทางรีบกลับเข้าห้อง ตัดภาพมาที่กระท่อมที่ทีมสืบสวนนั้นได้จับตัวบอดี้การ์ดเอาไว้หรือว่าจอห์นคูเปอร์ครับในระหว่างนั้นดัฟฟี่ก็ได้เข้ามาเค้นข้อมูลจากจอห์นว่าเบคนั้นทำอะไรกับเทเรซาแต่ทว่าจอห์นก็ไม่ยอมบอกเขาปฏิเสธทุกอย่างและไม่รู้เรื่องอะไรก่อนที่ดัฟฟี่จะโมโหและทำร้ายจอห์นทำให้วิลลี่นั้นเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนที่บอกให้ดัฟฟี่ออกไปสงบสติอารมณ์ด้านนอกวิลลี่นั้นได้เข้ามาคุยกับดัฟฟี่และขอให้เธอนั้นอย่าทำร้ายร่างกายบอดี้การ์ดคนนั้นเพราะถ้าเรื่องนี้จบลงเธออาจจะถูกฟ้องทำร้ายร่างกายก็ได้หลังจากนั้นดัฟฟี่ก็ได้สติครับเธอจึงสั่งให้อีเลียสเฝ้าบอดี้การ์ดเอาไว้ให้ดีส่วนทางด้านของ Reacher ตอนนี้ครับดูกับคนขับรถที่มีชื่อว่าแองเจิลดอร์ทั้งสองคนนั้นจะเข้าไปเรียกตัว Reacher ทำให้ตัวเขานั้นต้องรีบปีนหน้าต่างขึ้นไปแต่ทว่าเขาก็พลาดท่าและห้อยอยู่ขอบหลังคาก่อนที่ดูคจะเคาะประตูครับแต่ทว่า Reacher ก็ไม่เปิดทำให้ดูคนั้นไขประตูเข้าไปและพบว่าตอนนี้หน้าต่างนั้นได้ถูกเปิดออกทำให้เขาตกใจอย่างมากครับและคิดว่า Reacher นั้นจะหนีไปแล้วแต่ทว่าเขาก็ได้ยินเสียงกดชักโครก Reacher นั้นได้ออกมาจากห้องน้ำและถามว่ามีอะไรดูคก็สั่งให้แต่งตัวเพราะว่าตอนนี้ครับมีงานจะให้ทำซึ่งตอนนี้ครับเป็นเวลาตีสามกว่าแล้ว Reacher นั้นก็ยังไม่ได้นอนดูก็บอกให้ไปข้างล่างเพื่อที่ไปเช็ครถกับแองเจิลดอร์และหาตัวเจ้าของรถที่คิดลักพาตัวริชาร์ด Reacher จึงขอเวลาแต่งตัวก่อนที่เขาจะใช้ช่วงเวลานั้นครับติดต่อไปบอกกับดัฟฟี่ว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องไปเช็ครถถ้าพวกมันเห็นรถอ u ดี้ของบอดี้การ์ดที่ไม่มีคราบเลือดหรือรอยพังจากแรงระเบิดแล้วแล้วก็ทุกอย่างมันจะพังได้ดัฟฟี่จึงบอกว่าตัวเธอครับจะรีบไปที่นั่นเพื่อที่เอารถอ u ดี้ออกมาในระหว่างที่ขับรถมุ่งตรงไปเก็บหลักฐาน Reacher ก็ถามแองเจิลดอลไปว่านายมีเส้นสายอะไรทำไมถึงตรวจสอบลายนิ้วมือได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นแองเจิลดอลก็บอกว่าตัวเขานั้นเคยอยู่กองทัพเหมือนกันและมีคนรู้จักมากมายแองเจิลดอลบอกว่าตัวเขาคิดว่าจะได้มากับพอลลี่และเขาก็ไม่ค่อยจะชอบพอลลี่สักเท่าไหร่วันนี้ครับเขาจะได้เป็นคนนำและหลังจากที่เช็คป้ายทะเบียนจากป้าของแฟนเก่าได้แล้วก็จะรู้ว่าเป็นใครและถ้าทำสำเร็จแล้วแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นไต่เต้าขึ้นไปแน่ๆเหมือนกับดุ๊กที่แต่ก่อนก็เคยทำงานกิ๊กก๊อกแบบนี้แองเจิลดอลบอกว่าดูตอนนี้สิได้เป็นเบอร์สองแล้ว Reacher ก็ถามว่าสรุปแล้วเบคเลื่อนขั้นให้กับคนในสินะแองเจิลดอลก็บอกว่าใครจะสนเบคกันล่ะทำให้ Reacher นั้นแปลกใจอย่างมากครับเขาจึงถามไปว่าเราทำงานให้กับใครกันแน่แต่ทว่าแองเจิลดอลก็ไม่ยอมบอกทางด้านของดาฟฟี่กับวิลลี่พวกเขาได้เดินทางไปที่เก็บหลักฐานครับก่อนที่เข้าไปขอดูรถดัฟฟี่นั้นจะเข้าไปหาดูรถส่วนทางด้านของวิลลี่นั้นเขาจะดูต้นทางให้ว่าพวก Reacher นั้นมากันหรือยังในระหว่างที่ดัฟฟี่เข้าไปดูรถเธอก็พบเข้ากับรถอ u ดี้ของบอดี้การ์ดแต่ทว่าตอนนี้ครับมันเคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้ส่วนทางด้านของ Reacher เขาได้ถ่วงเวลาเอาไว้เพื่อให้ดัฟฟี่เข้าไปเคลียร์รถก่อนที่แองเจิลดอลจะเข้ามาตาม Reacher ก็อ้างว่าตัวเขาครับจะต้องหากาแฟดื่มก่อนส่วนทางด้านของดัฟฟี่เธอนั้นไม่สามารถเคลื่อนย้ายรถได้ ทางด้านของ Reacher เขาก็ถามแองเจิลดอลไปว่าเราจะหลอกตำรวจยังไงถึงจะได้เข้าไปแองเจิลดอลก็บอกว่าฉันจะยัดเงินเพราะว่าตำรวจที่เฝ้ากะดึกนั้นน่าจะเป็นเบอร์ท้ายๆหรือไม่ก็เป็นพวกที่มาใหม่เงินเดือนน้อยๆ Reacher ก็ถามว่าถ้าไม่ได้ผลล่ะแองเจิลดอลจึงโชว์ปืนให้ดูครับพร้อมกับบอกว่าถ้าไม่ให้เข้าจริงๆเขาจะส่งตำรวจที่เฝ้านั้นไปคุยกับยมบาลเอง เมื่อทั้งสองไปถึงวิลลี่ก็รายงานให้กับดัฟฟี่ได้รู้ว่าตอนนี้ครับ Reacher ได้เดินทางมาถึงแล้วทั้งสองครับได้เข้าไปคุยกับตำรวจที่เข้ากะเวรก่อนที่แองเจิลดอจะอ้างว่าเขาลืมของเอาไว้ในรถถ้าไม่ได้กลับไปแล้วแล้วก็จะต้องตายแน่ๆก่อนที่เขาจะยัดเงินให้กับตำรวจคนนั้นแต่ทว่าตำรวจคนนั้นก็ไม่ยอมรับเพราะว่าเขาเพิ่งจะได้รับงานใหม่และไม่อยากจะถูกไล่ออกในขณะที่แองเจิลดอร์กำลังจะล้วงปืนออกมาสังหารตำรวจคนนั้น Reacher จึงชิงต่อยตำรวจคนนั้นจนสลบไปทำให้ทั้งสองครับสามารถเข้าไปด้านในได้สำเร็จเมื่อเข้าไปถึงด้านในพวกเขาก็พบเข้ากับรถกระบะของคนที่ขับมาชนรถ Audi ของพวกเขาในขณะที่กำลังจะกลับแองเจิลดอร์ก็พบเข้ากับรถ Audi ของเบคและจำได้ว่ารถคันนี้ครับเป็นรถของเบคแต่ทว่าความเสียหายข้างในนั้นมันต่างออกไป ไม่มีรอยของแรงระเบิด Reacher จึงช่วยดัฟฟี่ซ่อนตัวครับก่อนที่จะบอกว่าน่าจะเป็นรถคันอื่นและบอกให้ไปดูป้ายทะเบียนแองเจิลดอร์จึงเข้าไปดูครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ป้ายทะเบียนของเบคแต่เขาก็ยังแปลกใจครับเพราะว่ารอยชนนั้นมันเหมือนกับถูกรถชนมา Reacher ก็บอกว่ารถออดี้นั้นมีเป็นร้อยๆคันไม่แปลกหรอกที่เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วดัฟฟี่นั้นได้ทำการเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถไปเพื่อที่ตบตาแองเจิลดอร์ก่อนที่ทั้งสองครับจะเดินทางกลับ เมื่อพวกเขาเดินทางกลับมาถึงบ้าน Reacher ก็บอกว่าเขาต้องการจะนอนเพราะว่าตัวเขาครับยังไม่ได้นอนในระหว่างที่เข้าไปในห้องเขาก็พบเข้ากับแม่บ้านที่เข้ามาทำความสะอาดให้ Reacher ก็ถามว่าเบคบอกให้มาค้นของของผมเหรอผมไม่ได้เอาอะไรไปหรือว่าขโมยอะไรนะแม่บ้านจึงขอตัวไปทำงานอื่นหลังจากนั้น Reacher ก็ล้มตัวนอนและต้องการจะนอนหลับครับแต่ทว่าเบคก็ได้เข้ามาเรียกให้ Reacher นั้นไปทำงานหลังจากนั้น Reacher ก็พบเข้ากับพอลลี่และดูคดูคก็บอกว่า Reacher จะต้องทำงานโดยการขับรถบรรทุกไปส่งของในระหว่างที่รอพอลลี่ก็ถามว่ายกน้ำหนักได้เท่าไหร่ Reacher ก็ไม่สนใจ Reacher ก็บอกว่างั้นก็งัดข้อกันในระหว่างที่งัดข้อกันอยู่นั้น Reacher ก็ปล่อยมือของพอลลี่ทำให้หมัดของพอลลี่นั้นชกตนเองในระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะต่อสู้กันครับดูก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้และสั่งให้ Reacher ไปทำงานงานที่ Reacher จะต้องทำนั้นก็คือขับรถบรรทุกไปยังนิวลอนดอนและรถบรรทุกนั้นก็มี จี พี เอส อยู่ด้านในดูคสั่งให้ Reacher ขับรถไปถึงภายในหกชั่วโมงและอย่าขับเร็วเพราะมันจะเป็นที่สงสัยพร้อมกับกำชับไปว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามเปิดท้ายรถเด็ดขาด หลังจากนั้น Reacher ก็ติดต่อไปหาดัฟฟี่เพื่อที่นัดเจอกันครับเพื่อดูว่าท้ายรถนั้นเขาบรรทุกอะไรเอาไว้พวกเขาได้นัดกันที่พักรถและการตรวจสอบนั้นจะต้องไวด้วยครับเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย หลังจากนั้น Reacher ก็ติดต่อไปหาเพื่อนของเขาครับอย่างเนียรี่ Reacher ขอให้เนียรี่นั้นค้นหาประวัติของพอลลี่ดูคและแอนเจลดอร์พร้อมกับบอกว่าอีกวันสองวันครับจะโทรกลับไปใหม่เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำภารกิจอยู่เมื่อ Reacher ไปถึงจุดหมายดัฟฟี่ก็พาเพื่อนของเธอครับที่เป็นตำรวจและมีสุนัขดมกลิ่นมาด้วยพวกเขาได้ทำการเปิดประตูและส่งสุนัขเข้าไปดมกลิ่นแต่ทว่าก็ไม่พบอะไรครับทั้งยาเสพติดหรือว่าศพมีแค่พรมเท่านั้นทำให้ Reacher คิดว่าพวกนั้นกำลังลองใจเขาอยู่และนี่ครับมันน่าจะเป็นบททดสอบความภักดีเขาจึงให้วิลลี่เอา จี พี เอส ล่วงหน้าไปก่อนส่วนตัวเขาจะทำการปิดประตูท้ายเองและไปเจอกันที่จุดพักรถต่อไป หลังจากนั้น Reacher กับดัฟฟี่ก็เดินทางมุ่งหน้าไปด้วยกันดัฟฟี่ก็เล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่จับตาดูเบคเธอจึงไปสืบต่อมอว่าทำไมของของเบคนั้นถึงตรวจไม่เจออะไรซึ่งแท้จริงแล้วครับพวกเขานั้นเลี่ยงการตรวจตรวจเฉพาะของที่ถูกกฎหมายเท่านั้น Reacher ก็บอกข้อมูลที่ได้มาว่าจริงๆแล้วเบคไม่ได้ออกคำสั่งน่าจะมีใครบางคนครับบงการอีกทีหนึ่ง Reacher เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเขาเคยทำงานกับเด็กคนหนึ่งที่เหมือนกับเทเลซ่า แต่แล้วครับมันก็จบไม่สวย ซึ่ง Reacher ก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง เมื่อไปถึงยังจุดพักรถ ดัฟฟี่ก็ลงมาจากรถ และ Reacher ก็ขับรถไปถึงยังนิวลอนดอน ก่อนที่คนของเบคจะเข้ามาเปิดท้ายรถ Reacher จึงถูกสั่งให้ขับรถอีกคันหนึ่งครับ กลับไปยังโกดัง เมื่อขับรถไปถึง Reacher ก็พบเข้ากับแองเจิลดอร์ที่นั่งรอเขาอยู่แล้ว และรู้ว่าแองเจิลดอร์นั้นรู้อะไรบางอย่างที่สามารถเปิดโปง Reacher ได้ เพราะว่า Reacher นั้นผิดสังเกตอยู่ตั้งหลายอย่าง ทั้งเรื่องที่ชกตำรวจเพื่อไม่ให้ฆ่า แองเจิลดอร์บอกว่าตอนที่เขาไปดูรถคันที่ Reacher ขับมาที่บ้านของเบค ปรากฏว่ามันไม่มีเศษปลอกสายไฟเลย เหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นถูกเตรียมเอาไว้แล้ว ซึ่งแองเจิลดอร์ก็คิดว่า Reacher นั้นน่าจะทำงานให้กับตำรวจแน่ๆ ในขณะนั้นดุ๊กก็เดินทางมาถึงครับ และบีบแตรเรียก แองเจิลดอร์กำลังจะไปบอกเรื่องนี้กับดุ๊ก ทำให้ Reacher นั้นทำการฆ่าปิดปากแองเจิลดอร์ทันที ก่อนที่เขาจะยัดศพของแองเจิลดอร์เข้าไปที่โต๊ะทำงาน และเขาก็เดินทางออกไปจากที่นั่นพร้อมกับดุ๊ก และเรื่องราวในตอนที่สองก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ